สังขารร่างกายต้องตายเป็นผี อยู่ในโลกนี้ ไม่มีแก่นสาร ทรัพย์สินเงินทองเป็นของสาธารณ์ไม่ใช่ ของท่าน ลูกหลานต้องลาอย่ามัวประมาทโอกาสยังมี อย่าหลงโลกี จะมีปัญหา โลกนี้แท้จริง เป็นสิ่งมายา เป็นสิ่งลวงตาใช่ว่าจีรังสังขารร่างกายอยู่ไม่กี่ปีต้องตายเป็นผีไม่มีความหวังเกิดแก่เจ็บตายร่างกายผุพังทุกวันเดินทางสู่ยังกองฟอนจะห้ามไม่ฟังจะรั้งไม่หยุดเป็นสิ่งสมมุติตามพุทธสอนอำนาจใดๆอย่าไปวิงวอนให้ช่วยเราตอนที่วันสิ้นใจสังขารเรานี้เป็นสิ่งที่สังเวชมันเป็นสาเหตุสังเกตเอาไว้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปวดร้าวอะไรหิวอิ่มเกินไปก็อยู่ไม่นานหนาวก็จะตายร้อนไปก็จะแย่ลำบากแท้ๆนี่แหละสังขารต้องกินต้องถ่ายทนไปทุกวันดูน่าสงสารคิดกันให้ดีสังขารร่างกายทั่วไปเน่าเหม็นมีของกากเดนมองเห็นทุกทีไหลเข้าไหลออกย้อนยอกมากมีล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วกันน้ำเลือดน้ำหนองล้วนของปฏิกูลไหลมาเป็นมูลพอกพูนหลายชั้นข้างนอกเน่าเหม็นมองเห็นทุกวันอีกข้างในนั้นล้วนขั้นไม่งามสังขารร่างกายไม่ใช่ตัวตนเกิดมาเป็นคนไม่พ้นโดนหามต้องนอนเปลือยกายให้ไฟลุกลามเมื่อเจ้าโดนหามสู่เชิงตะกอนผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันอย่าลงสังขารปลงกันไว้ก่อนลูกหลานหญิงชายส่งได้แน่นอนก็แค่กองฟอนแล้วย้อนกลับมาสังขารร่างกายล้วนตายเป็นศพถูกแผ่นดินกลบอยู่ในป่าช้าหมู่นอนชอนชัยไต่ตองกายาเป็นเหยื่อนกากาหมูหมาในดงกระดูกเกลื่อนกลาดเรี่ยราดทั่วไป เอ็นเล็กเอ็นใหญ่ไร้จุดประสงค์ต้องถูกทอดทิ้งนอนกลิ้งในดงเป็นป่ารกพงในดงกันดารกระทำให้แจ้งเจาะแทงตลอดให้จิตนี้ปลอดหลุดรอดสังขารดับความกระหายมุ่งไปนิพพานไม่หลงสังขารทั่วกันด้วยเถิดจะได้หยุดเกิดมันไม่ประเสริฐตราบใดยังเกิดอยู่ในสงสารรีบภาวนาเพื่อละอัตตาข้ามพ้นมายาทั่วหน้ากันเถิด